พวกเราอยู่กันแบบนี้นะครับเป็นผู้บรรยายภูธรนะอยู่กับคุณตาคุณเต่าสจโอกับนายกบอสมาตั้งแต่ให้โอกาสผมได้มีโอกาสเหยียบย่างเข้ามาที่นี่จนมีโอกาสได้เป็นผู้บรรยายประจำสนามของสมาคมมวยไทยจังหวัดพิษณุโลกได้รับความเมตตาจากการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกครับท่านผู้อำนวยการครับวันนี้ท่านมายืนอยู่ที่มุมน้ำเงินครับ
ครับ
ยกที่หนึ่งครับ ถีบแล้วแจวบองเตะขวา แจวบองถีบขวาอุ้ยแจวบองเตะลำตัวแจวบองตัดต่อยมาขวามาซ้ายเบาหวิววิ่งอะไรฟาดฟาดมีฟาด เดี๋ยวครับ เดี๋ยวถีบ แจวบองเตะขวาเตะโอ้โหเตะกันก็ไม่ผิดถ้ามึงเตะไอ้นี่ผิดกูไม่เชื่อแล้ว เปี้ยงถีบ เตะขวาเบาหวิวฟาด เปี้ยงหลุด ไม่เชื่อแล้วว่ามึงเตะผิด เปี้ยงเจาะยาง แจวบองเตะลำตัวดังตับ มา มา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  เปี้ยโอ้ยเตะนมกระเพื่อม เอ้ยเบาหวิวไอ้หมูหิน ไอ้บีมไอ้บีมจับภาพไว้บีมหาดูยากเอาน้องบีมหาดูยากเว้ย ยังไม่เหนื่อยเบาหวิวยังไม่เหนื่อยเดี๋ยวเอาลอยตีเขาขวา
ตี
มึงตายแน่ไอ้เจ้าบอง ไอ้เบาหวิวจับได้เจ้าบองมีโอกาสขี้แตก
ดับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้ยตามหมายกาดก็จับมวยแบบนี้ ถีบ โอ้ย
ไม่ต้องรีบดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
มวยไม่มีค่าตัวเฮ้ย ต่อยสนุกเว้ยเจอถีบ
เดี๋ยวมันก็หมดนะใจเย็นใจเย็น
เบียดเข้าไป เตะขวาไปเท้า เตะขวาเตะขวาเจาะเตะขวาเจาะ เตะขวาเจาะมึงใหญ่ก่อได้นะ เดินเบียดเข้าไป เบียดเข้าไปเบาหวิวลูกพ่อ
ดับไปดับไป
เบาหวิวลูกพ่อ แจวบองต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยศอกขวาต่อยศอกขวา เบาหวิวจับได้มึงตายแน่มึงตายแน่ โอ้ยกูตายว่ะเฮ้ย กูตายว่ะ หมดยกที่หนึ่ง
ดับดีแล้วเยี่ยม
ด้วยความห่วงใยไอ้แจวบอง มึงอย่าให้เบาหวิวจับได้นะมึงมีโอกาสตายกันถามเขาทำได้อะนี่โหดมันหาข้าเวลาครับ ใครจะเชื่อไหมคนที่ต่อยกันได้ อ้าวเวรแท้ๆมวยไม่มีค่าตัว แล้วคุณจะสวยไหมเนี่ย กรรมการอาจารย์อานนท์ อย่าบอกนะจ้าบอกโอนตามหลังเนี่ยคุณระหว่างเสียว ไอ้หลานชาย แล้วโอนที่ไหนแม่งไม่เต็มสักทีหายไป 200 300 สงสัยหักค่าน้ำว่ะ
ดับ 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 ดับยกนี้เดินต่อยหมัดเดินคว้าคอแทงเหวี่ยงไงนะ
ไอ้ตะเต่าอยู่ใกล้บอกว่าโดนแซวไอ้ตะเต่า
สู้นะดับ
แต่บอกวันนี้รายการขอบคุณหัวหน้าค่ายครับ
สู้นะดับมันสู้เราไม่ได้มันหมดแรงแล้ว
ที่มวยมาช่วยรายการมหากุศลนะ
มันหมดแรงแล้วนะ
แล้วก็จะตั้งก็ยังไม่วางใจติดต่อ
เดินดัก ดับดับดับ ไปได้นะไล่คุบไปได้ สู้นะดับ มันหมดแรงแล้วมันหมดแรงแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อยหางนะเช็ดตัวก่อน มวยคู่นี้มันเอากันถึงตาย เหนื่อยตายก็ไม่ได้ต่อยตาย
เดินวิ่งทุบเลยทุบเลยทุบเลย
ยก ที่สองครับโอ้เสียบจับได้จับศอกขวาจับศอกขวาจับศอกขวาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามองอย่ามองเฮ้ยเฮ้ย โยนขาขวาโอ้ยโยนขาขวาโอ้ย ต่อยไปโอ้ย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  เอ๊ะ เดินวนไปเรื่อยๆครับเบาหวิวครับ คู่ต่อไปจะเป็นคู่พิเศษอ้าวเฮ้ย แมงเข้าหีตากระจับก็หลุด ปวดก็ปวดก็ปวด ไอ้นี่ก็เสียบต่อยซ้ำเข้าไปอีกโยนเข้าซ้าย เอาแล้วโดนแล้วโดนแล้วไอ้แกบอกโดนแล้ว ต่อยขวาหมาขวาเบาหวิวขวาเบาหวิวเอ้าฝั่งซ้ายแกบอก เอาหวิวเดินเดิน
เดี๋ยว
แข้งขวาแจบอลแจบอลต่อยแจบอลต่อยไม่จับด้วยไม่กระดับด้วย เบาหวิวตีเบาหวิวตีเบาหวิวเฮ้ยมึงเออ
เดี๋ยว
ปลายยกสองแล้ว จะหมดยกแล้ว เปี้ยง เปี้ยงถีบ ถีบขวายันไว้ แจวบอล ถีบขวายันไว้แจวบอลเบาหวิววิ่งครับ เบาหวิววิ่งไป โอ้โห ไอ้หานี่หูอื้อ
ดับยกหน้าวิ่งต่อยอย่างนี้แหละดีแล้ว
หูดนตรีพอแล้ว
หายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึก
ไอ้พวกนี้คอขาดอีก
แจ็คแจ็คแจ็คให้หายใจก่อน
ควายทองจะขึ้นแล้ว คู่ที่สี่ในตาราง
ดับ ไล่จับเขาเหวี่ยงเลยนะ
เป็นคู่พิเศษ
ไล่ทุบไล่ต่อยนะ เราต้องดักให้เขามุมไม่ได้อย่าให้เขาวิ่งตามเขา ยกเดียวดับยกเดียว2 นาทีดับ ดักซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเดี๋ยวเข้ามุมเอง
โอ้โห ขนาดพักไปสองยกยกสุดท้ายไอ้แจ่วบองมันหายใจนี่พัดลมสะเทือนเลยครับ ไม่ใช่เหนื่อยธรรมดานะครับต่อยใครไม่ต่อยต่อยกับเบาหวิวนี่ ต่อยยากอ่ะพี่เลี้ยงต้องลงนะครับ เพราะว่า2 นาทีมันเร็วครับเร็วมาก เดี๋ยวลงครับ เอาละ
ดับดับ ดับ ดับ
ยกที่สามครับยกสุดท้าย ท่านผู้ชมครับดูว่าอย่ามอง เบาหวิวไล่ต่อย ถีบ นี่ไอ้ลูกนี้ระวัง ถ้าถูกเมื่อไรบรรลัยเมื่อนั้นครับเปี้ยงเปี้ยงต่อยขวาต่อยซ้าย
ดับทางซ้าย
พยายามเดินเบียดเข้ามาหา ยืนไม่อยู่แล้วเฮ้ยงนเงนงนเงนไว้เบาหวิว ไม่สนครับเปิดกุ้ยไก่ แจวบองต่อยซ้ายต่อยขวา ถีบขวาอย่างไรแจวบองแจวบองเจอขาขวา เดี๋ยว ลูกนี้เป็นลูกถนัดของไอ้ทศกัณฐ์ครับ เดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวมีเรื่องครับ ไล่บี้แล้วครับ โอ้ยเบาหวิว
หนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียว
เหนื่อยเว้ยเหนื่อยเว้ย
หนีอย่างเดียว
พี่เลี้ยงรอรวมครับท่านผู้ชมครับรอตัว
หนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียว หนีอย่างเดียว
เปี้ยงเปี้ยง เตะขวาครับแจว
หนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียว
โอ้โหจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนแจวบองจะไปไหน จะไปไหนเฮ้ยคนแย่เลย
มาดับดับ
เดินไล่เหนื่อยแย่เลยเบาหวิว เตะขวา
ดับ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 
เฮ้ยมันจะร้องไห้แล้วไอ้มันจะร้องไห้แล้ว
ดับดับดับ
อี
ดับดับ
โอ้โห ไม่ใช่คนลุ้นช่องครับ
ดับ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 
หมดยกที่สามครับ
ดูมือดูมือดูมือ
ไอ้แจวร้องไห้
ดับดับ
โอ้โห โอ้โห พอ กูสงสารน็อกเวที ไอ้ สองยกมึงไม่ต่อยอย่างเงี้ย ถ้ามึงต่อยอย่างเงี้ยแจ่วบองร้องไห้ไปแล้ว ได้ทีเดียวนั่นจะร้องไห้ กรรมการชูมือฝ่ายน้ำเงินครับ โอ้โหวันนี้ เบาหวิวทำหน้าที่ได้ดีมากครับ ทำหน้าที่ด้วยน้ำลายยืดเลยครับ โอ้โหแต่ใจดีฮะ